ครับ สวัสดีครับแฟนหมัดมวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการวิเคราะห์วิจารณ์ชี้ชัดฟันธงคู่มวยเด็ดนะครับ กับยุทธภูมิขุนศึกตระกูลหยางนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 7 เมษายนนะครับ 2566 นะครับ วันนี้ก็มีมวยที่สนามมวยนานาชาติรังสิตนะครับ เป็นรายการศึกมวยมันวันศุกร์นะครับ ของเพชรยินดีนะครับ มวยจะเริ่มช่วงเวลา 18.00 น. นะครับ ถ่ายทอดทางช่อง True4U นะครับ ช่วงที่ 2 ก็ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ถ่ายทอดทางเพจมวยเด็ด 789 นะครับ ครับ ก่อนเข้าสู่วิเคราะห์วิจารณ์ก็ฝากไปด้วยนะครับ มวยพักยกที่เชื่อถือได้ ฝากง่ายถอนง่าย รวดเร็วทันใจนะครับ มีครบจบในเว็บเดียวนะครับ ไอดีไลน์ก็ @muay222 นะครับ แอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย MUAY 222 นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ครับ มาเข้าสู่วิเคราะห์วิจารณ์มวยคู่แรกวันนี้เลยนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยนะครับ เจอกับเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับ พิกัด 104 ปอนด์นะครับ มวยคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วในชอบไปที่จังหวะฝีมือนอกได้ในมีนะครับ ไอคิวสมองมวย กระดูกมวยดูดีกว่านะครับ ชอบไปที่เพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยนะครับ เจ้าผาด่างเด่นผาด่างนั้นก็เป็นมวยไฟเตอร์นะครับ ประเภทถอยหลังแล้วหกล้มนะครับ แต่ว่าเป็นมวยนะครับ กระดูกมวยนี่ดูเป็นรองนะครับ ดูเป็นรองนะครับ แล้วก็มาดูคู่ที่สองนะครับ สายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับ เจอกับเจ้าพญาไฟสิทธิสุวิทย์เล็กนะครับ พิกัด 109 ปอนด์นะครับ มวยคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วนี่ชอบไปที่จังหวะฝีมือนะครับ ประสบการณ์แล้วก็เป็นมวยที่มีแข้งซ้ายที่รุนแรงนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ ไอคิวสมองมวยดีนะครับ ชอบไปที่เจ้าพญาไฟสิทธิสุวิทย์เล็กนะครับ และก็มาดูคู่ที่สามนะครับเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยนะครับ เจอกับฟ้าสยามโตราชทันหรือเจ้ากบภูเขาพรใจจิตนะครับ เป็นมวยจากทางโพนทองนะครับ กลับมาภาคใหม่นะครับรื้อเวทีไปนานนะครับรื้อเวทีไปนานนะครับ วันนี้มาชกกับเพชรชลธารในประเภทไฟเตอร์นะครับถอยหลังแล้วหกล้มนะครับหัวจิตหัวใจแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ชอบมากๆนะครับชอบมากๆเลยเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยนะครับแล้วมาถึงคู่นำรายการนะครับกระดูกเหล็กออัจฉริยะเจอกับแวววาววังพรมนะครับพิกัด 112 ปอนด์นะครับมวยวันนี้ก็ชอบไปที่ประเภทจังหวะฝีมือไอคิวหลักเหลี่ยมสมองมวยนะครับชอบไปที่แวววาววังพรมนะครับแล้วก็มาต่อรอบที่2นะครับรอบที่2ถ่ายทอดทางเพจของมวยเด็ด 789 นะครับ2 ทุ่มครึ่งนะครับมาดูรัฐใหม่วอรุชาเจอกับเมืองทองสิงห์สอนรามนะครับเป็นมวยใหม่นะครับ อันนี้ก็ชอบไปที่รถใหม่วออุรชานะครับแล้วก็มาดูคู่ที่6เพชรประการสิทธิ์เจแดงนะครับเจอก้องท่าเสาสิงห์สอนรามพิกัด104 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ก็ชอบไปที่หัวจิตหัวใจ หนักแรงนะครับ เจ้าเพชรประการเจ๊แดงนะครับ แล้วก็มาดูคู่ที่ 7 ก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์นะครับ เจอกับแชมป์ครูออสสายพริ้วนะครับ พิกัด 117 ปอนด์ มวยคู่นี้ก็ชอบไปที่ก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์นะครับ แล้วก็มาดูคู่ที่ 8 เพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ เจอกับจรัญดาบปราณสารคาม 114 ปอนด์นี่มวยคู่นี้เป็นมวยที่ถูกคู่มากๆเลยนะครับ ผมชอบไปที่จังหวะฝีมือ สมองมวยแล้วก็เข่าในเหนียวแน่นนะครับ หัวจิตหัวใจ 100%นะครับ เพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ มวยรักมวยชอบวันนี้ 4 ตัวยกให้ไปเลยครับ เพชรทวีชัย เพชรชลธารแวววาว และเพชรรัตนะนะครับ เอาจี้มาไปแทงกันนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ขอให้แฟนหมัดมวยนะครับ โชคดีเฮงๆกับการต่อสู้ในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ